โดยมิชอบหรือไม่รอพิจารณาข้อเท็จจริงประกอบกันทั้งหมดเนี่ยน้องไว้
ถ้าเข้าข่ายวินัยหรือถ้าเข้าอาญาด้วยก็ต้องดำเนินการค่ะ
แม่เวลากินนะแม่ไม่ดูชามอะแม่จะตัก ถูกชามไหมน่ะ
แล้วท่านก็ย้ำนะ กรณี ที่มีข่าวว่าพอเราเป็นประเด็นอย่างนี้มันคงจะหาคนทำน้อยลงที่โน่นเนี่ยปรับขึ้นราคากันใหญ่เนี่ย
รสชาติเป็นไงบ้างจับฉ่าย
ในต่างประเทศว่าลักษณะบริการนี้ปรับขึ้นราคา
เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องดังในประเทศไทยไป
กินเฉยๆอ่ะ
กินเฉยๆแล้วอร่อยไหม
แล้วเนี่ย ท่านบอกตอนนี้ทุกอย่างคงไม่มีความลับ
ไม่อร่อย
อ้าว
รู้เลยว่าการทำลักษณะนี้ทำไม่ได้จะเรื่องการนำขบวนการอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์เนี่ย
เอาช้อนสั้นไหม เมื่อกี้ยังบอกอร่อยอยู่เลย
ไม่ได้ มีระเบียบมติครม.
ไม่อร่อยแล้ว
เมื่อกันยาปี 44 อยู่
ที่ผมไม่มีความเข้าใจเลยนะ คือยังไงน้องแบงค์
เดี๋ยวไปเอาช้อนสั้นมาฮะ
คือไม่ใช่รถหลวงมันก็จะกลายเป็นว่ามีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องวินัย
นี่แหละแม่ จับฉ่ายที่แบบว่ารัฐบาลแจกก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
เอารถส่วนตัว นะมาใช้
เมื่อวานแม่กินข้าวหลวงใช่ปะ
บริการ ใช่ไหม
อืม
วันนี้ต้มจับฉ่าย
แล้วก็ไปใช้รถ
รัฐบาลแจก
สัญญาณไซเรน
อืม
ติด
ก็อันนี้มันยุครัฐบาล
แขวนไว้บ้าง เพราะฉะนั้น
ประหยัด
ผลที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือเขาจะเอารถมาติดสัญญาณแล้วก็ต้องไป
เขาก็ต้องกินผักกับน้ำ มันก็เลยเฉยๆแบบนี้แหละ
อันนี้เนี่ยคนอื่นก็ต้องหลีกทางให้หมดเลยน้อง